สำหรับราศีถัดมานะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภนั้นนะครับเป็นราศีที่ถูกทักถูกเตือนเนี่ยเยอะมากในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็ผ่านมาครึ่งปีนะครับโดยประสบการณ์แล้วเนี่ยก็เจอคนราศีพฤษภเยอะนะครับทั้งปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยนะครับมีข่าวดีมาบอกครับก็คือว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับดวงดาวหนักๆแรงๆเนี่ย ค่อยๆคลี่คลายไปนะครับจริงๆถ้าเกิดที่เทียบกันเนี่ยนะครับพอผ่านมิถุนากรกฎาสิงหา นะครับไปเรื่อยๆเนี่ยดวงคุณดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยจะบอกว่ามันจะดีมากจริงๆเนี่ยก็คือครึ่งปีหลังไปจนถึงสักประมาณเดือนตุลาคมนะครับช่วงตุลานั้นเนี่ยจะเป็นช่วงแห่งการปรับเปลี่ยนถ้าเกิดใครมีลุ้นในเรื่องของการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับก็มีลุ้นนะครับที่จะมีข่าวดีนะครับโอกาสในเชิงของความก้าวหน้าในเรื่องของงานนะครับใครที่รับเรียกว่ารับราชการหรือว่าทำงานประจำอยู่นะครับก็จะมีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าที่ดีขึ้นหรือว่าใครที่อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับอยากจะทำธุรกิจอยากจะเปิดร้านหรือทำอะไรใหม่ๆนะครับในครึ่งปีหลังจนถึงเดือนตุลาเนี่ยเป็นจุดที่ดีนะครับสำหรับดวงคุณนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วทำไมต้องถึงเดือนตุลาแล้วพฤศจิกาธันวาเกิดอะไรขึ้นนะครับคือก็ต้องฝากเตือนหน่อยนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกาและธันวาเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่มีปรากฏการณ์ในเรื่องของคราดเกิดขึ้นนะครับคำว่าคราดเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของความแรงของพระราหูที่อยู่ในดวงของเรานะครับอยู่กับราศีพฤษภเนี่ยตลอดทั้งปีแต่ว่าจะแรงมากๆก็คือในช่วงพฤศจิกาธันวานั่นเองดังนั้นถ้าสำหรับเรื่องงานแล้วอยากจะเริ่มอยากจะลองอยากจะทำอยากจะปรับเปลี่ยนเนี่ยครึ่งปีหลังจนถึงตุลาดีขึ้นแน่นอนนะครับในเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกว่ามันแล้วแต่ดวงคนด้วยนะคือราศีพฤษภเด็ดจริงแล้วการที่พระราหูเข้าเนี่ยหลายคนก็รวยขึ้นเยอะนะครับมีโอกาสนะครับโชคจากออนไลน์นะครับโชคจากต่างประเทศนะครับโชคจากการทำมาหากินธุรกิจใหม่ๆพ่อค้าแม่ค้านะครับออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยจะส่งผลดีนะครับเพียงแต่ว่ามันมีตินิดนึงคือว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับคุณก็ยังคงต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการถูกโกงนะครับเรื่องของคดีความการฟ้องร้องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูแลแล้วก็ตรวจสอบระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษด้วยนะครับแต่ว่าถ้าวัดกันในเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็ยังพอมีลุ้นเข้ามานะครับอาจจะมีโชคลาภเรื่องเล็กน้อยๆนะครับเข้ามากันได้แทบจะตลอดครึ่งปีหลังนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับจริงๆเป็นเรื่องที่เตือนมาตลอดนะครับครึ่งปีหลังก็ยังเตือนกันครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเพราะว่าดวงความรักเนี่ยคือไม่ได้ห้ามมีแฟนนะครับคนที่มีกันอยู่ก็ไม่ได้ให้ไปเลิกกันนะครับคือความรักของคุณเนี่ยต้องอาศัยการประคับประคองกันนะครับเหมือนกับชีวิตเนี่ยมันจะต้องเจอกับบททดสอบนะครับเจอกับมรสุมหลายอย่างที่ทำให้เราเนี่ยต้องพยายามผ่านพ้นมันไปให้ได้นะครับซึ่งก็มั่นใจครับว่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนถ้าคุณได้ดู EP นี้แล้วเนี่ยนะครับคุณจะได้เตรียมตัววางแผนนะครับเพื่อไม่ให้เรื่องร้ายๆมันเกิดขึ้นแต่คนที่คิดจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ต้องฝากหน่อยเพราะว่าดวงดาวในลักษณะแบบนี้ยังยืนยันคำตอบเดิมนะครับว่าคู่ครองที่เข้ามาเนี่ยบางทีมันมีความแตกต่างกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติเรื่องของอายุนะครับเรื่องของ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันอะไรแบบนี้นะครับเช่นผู้หญิงอาจจะได้ผู้ชายอายุน้อยกว่าซึ่งสังคมปัจจุบันมันไม่ได้เป็นปัญหาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตัวคุณเองหรือในครอบครัวมีปัญหาหรือเปล่านะครับดังนั้นก็ต้องดูแลประคับประคองและสำคัญสุดครับใช้เวลากับเรื่องของความรักให้มากยิ่งขึ้นรับรองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องสำคัญครับคือเรื่องสุขภาพซึ่งเตือนกันมาตั้งแต่ต้นปีครึ่งปีหลังเตือนเหมือนกันครับแต่อย่างที่ย้ำว่าแรงๆเนี่ยคือสิ้นปีเลยนะครับพฤศจิกาธันวาอันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับสุขภาพขับรถเดินทาง วิธีการแก้เคล็ดไม่ยากนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับในช่วงท้ายของ EP เนี่ยนะครับจะมีวิธีการแก้เคล็ดทำบุญเรื่องสุขภาพแบบง่ายๆเลยนะทำได้ด้วยตัวเองมาฝากดังนั้นฝากย้ำชาวราศีพฤษภนิดนึงนะครับว่าอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะครับดวงคุณเนี่ยอาจจะเจอศึกหนักบางคนหมดความหวังหมดกำลังใจเจอผลกระทบหลายเรื่องเข้ามาในชีวิตนะครับโอ้ราศีนี้ทำไมไม่ดีสักทีนึง ช่วงที่ดีมีเข้ามาแล้วครับแต่ว่าแน่นอนมันก็อาจจะมีบางช่วงที่เราต้องเตือนต้องระวังสำคัญสุดคือการวางแผนชีวิตด้วยสติและก็ความไม่ประมาทนั่นเองครับ